ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ตำรวจกองปราบกองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปรามนำหมายค้นของศาลจังหวัดสงขลาบุกทลายคลังบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่ในเมืองหาดใหญ่เลยครับขายทางออนไลน์ผ่านเว็บและก็เพจชื่อเสี่ยทองคลังสายควันใหญ่จริงครับเจ้านี้บ้านก็โตรถโกโก้หลายคันเลยเข้าตำราคนดูดตายคนขายรวย เดี๋ยวไปดูภาพสดๆตอนเข้าค้นบ้านและค้นโกดังครับนี่คือกองปราบครับตรงไปตรงมาตรงเพงทุกเป้าหมายไม่มีพลาด
มีหมายค้นครับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเปิดเลยครับ ไม่เปิดก็ ปีนนะ
คุยนะเดี๋ยวนะ ตาไม่คุยนะ มีหมายค้นออกมา น้อง
ฟังนูนะไป ปีนได้ทั้งฟังนูนะ ปีนเลย เร็ว ไม่งั้นตัดประตูนะ เดี๋ยวพ่นเดี๋ยว ถ้าไม่เปิดเจ้าหน้าที่จะปีนนะครับมีหมายค้นครับ เปิดก่อนเอาหรือว่าขึ้นนี่ไหมเอาไม้มาจับเลยก็ได้นี่กะหยอก
เอาลงมาลงมาโอเคเดี๋ยว พี่เจ้าที่ตำรวจนะครับเดี๋ยวได้พาเรามาที่บ้านอีกหลังหนึ่ง นะครับบ้านหลังนี้เป็นเราครอบครองใช่ไหม
ครับครับ
เดี๋ยวนำพวกพี่เข้าไปเนื่องจากเราแจ้งว่ายังมีสิ่งของบางอย่างที่ผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่ข้างใน
ครับ
เราเป็นคนนำพวกพี่เข้าไปโดยความยินยอมนะ
ครับ
โอเคเพื่อจะไปพบอะไรครับ
เรือไฟฟ้า
โอเคไฟฟ้าอีกข้างในเดี๋ยวเชิญนำเข้าไป
นี่ตำรวจไม่ได้บังคับไม่ได้ขู่เข็นไม่ได้ทำร้ายนะครับ
โอเคไม่ได้ขู่เข็นใดทั้งสิ้น
ครับ
ไปตามแม่เลย โทรบอกครับ
โทรยัง
โทร
นี่เป็น
ไม่อันนี้ไม่ได้ซื้อมา
อืม
น้ำยา
อืม
มี
โอ้
น้ำยาที่ทำเอง อ๋อ ที่ว่าทำไว้
เปิดไฟนะครับเปิดไฟ
ไฟติดไหม ไฟติดไหมครับไฟติดไหม
ติดแต่มันติดบางครั้งติด
ช้าใช่ไหม
ช้า อืม
ทำไมมันเยอะขนาดนี้
โอ้เข้าไปเลยครับน้องเข้าไปเลยครับ
พี่ดูเล่นรถตู้ไปหมดแล้วนี่
หมดสิ
โอ้ กระบะกัน
นี่ซื้อไว้เลยเหรอ
เหมือนน้ำยาหน่อยหน่อยหน่อย
ใช่ครับใช่
ครับ
ตรงนี้เราใช้ไลฟ์สดใช่ไหม
ไม่
เราไลฟ์สดตรงไหนครับ
เนี่ย
ผมไม่เคยไลฟ์เลย
ใช่ไหมน่าจะรู้หรือไม่ว่า
ไม่ผมไม่เคยไลฟ์
เฮ้ย
ถึงตอนนี้แล้วผมไม่รู้จะพูดจะโกหกทำไมไม่ได้ไลฟ์จริงนี่
ไม่ได้ไลฟ์เหรอ
ไม่ได้ไลฟ์โอ้โหร้อนอย่างนี้ไลฟ์ไม่ไหว
น้ำยาไม่เสียไว้นี่
เสียครับแต่มันขายไม่ได้ผมก็ต้องตั้งไว้ สมัยนี้มันไม่นั่นแล้ว สมัยนี้มันใช้แล้วทิ้งอย่างเดียว
ตรงนี้คือใครเข้ามาดูเวลานั้นเราคนเดียว
นี่
ผมกับบางทีก็พาเพื่อนมา
นี่เว็บอะไรเว็บที่เรา
อันนี้ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหเยอะมากมายจะชงยังไงเนาะ
ให้พี่ยก
น้ำอยู่ไหนน้ำ
อืม
ผมมองเลยผมคนรู้
ห้องนี้ใหม่ไลฟ์สดนี่
ในเพจครับ อยู่ในเพจของเนี้ย
ตอนนี้กระจาย โพสต์ลงเพจ
อืม
ลงเพจเฟซบุ๊กเนี่ยคือตรงนี้เลย
การบุกทลายคลังบุหรี่ไฟฟ้าเจ้านี้นะครับตำรวจกองปราบกองกำกับการ 6 เข้าตรวจค้นเป้าหมาย 4 จุดครับแต่ว่ามี 2 จุดที่พบบุหรี่ไฟฟ้าน้ำยาและออปชั่นต่างๆคือที่บ้านพักหลังหนึ่งในซอย 11 คลองเตยเขตเทศบาลเมืองคอหงส์อำเภอหาดใหญ่ซึ่งมีชายอายุ 39 ปีเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้พบทั้งบุหรี่ไฟฟ้าน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าและก็หัวเก็บไว้ในห้องใต้บันไดครับ ค้นหลังแรกเสร็จก็ไม่ต้องถามอะไรมากแล้วครับถึงถามก็ไม่ตอบแน่ก็พาไปค้นอีกหลังเพราะกองปราบเข้ารู้มาหมดแล้วว่ามีหลังไหนมั่งที่เป็นคลังเก็บบุหรี่ไฟฟ้าเท่าที่ไปอย่างเดียวเดี๋ยวที่เหลือพี่ๆกองปราบจัดการเอง คลังหลังที่2อยู่ในซอย 30/3 ถนนเพชรเกษมเขตเทศบาลนครหาดใหญ่พบว่าบนชั้น 2 ของบ้านหลังนี้มีทั้งบุหรี่ไฟฟ้าน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าพร้อมอุปกรณ์ accessory เยอะมากเยอะจริงๆเอาเป็นว่าเป็นพันๆชิ้นเลยครับ ไอที่พบที่เห็นทั้งหมดยังไม่เท่าไรครับเด็กๆน้องๆแต่ว่าไอที่ร้ายกาจมากเพราะว่าที่นี่มันมีการผลิตน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าขายเองด้วยสิครับให้ตายสิครับทำกันแบบนี้เลย เพราะว่ามันมีทั้งของเหลวกลิ่นต่างๆเช่นกลิ่นสุครีมกลิ่น blackcurrant สตรอเบอรี่องุ่นแพนเค้กมะพร้าวกะทิกลิ่นขนมสายไหมแตงโมแอปเปิลเขียวนุ่มไมโลใบเตยชีสเค้กวานิลาครีมและกลิ่นคัสตาร์ดครับและก็ยังพบน้ำยากรดมาลิกเอทิลมอนทอนฝาปิดขวดพลาสติกจุกปิดขวดเครื่องดูดน้ำสติกเกอร์สัญลักษณ์พร้อมขายครับเสียทองคลังสายควันขายเองจากหาดใหญ่พร้อมจัดให้ลูกค้าดูดกันให้ปอดหายกันไปเลยครับรวมของกลางที่ตำรวจกองปราบพบจากบ้านทั้งสองหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าอุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้าและก็น้ำยาของเหลวและส่วนประกอบที่ใช้ผลิตน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าเป็นพันๆชิ้นเลยครับและก็เป็นคลังบุหรี่ไฟฟ้าครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดในหาดใหญ่เท่าที่เคยจับมากันเลยครับถามคนเป็นเจ้าของก็รับครับยักคอครับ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 อย่างเดียวไม่รับพรือไม่รับได้ไงล่ะครับเมื่อกองปราบเขารู้มาหมดแล้วก่อนเข้าจับว่าอยู่ตรงไหนกี่แห่งบอกแบบนี้ครับขายมา3 ปีแล้วขายผ่านทางออนไลน์ทางเว็บทาง Facebook ชื่อเสียทองคลังสายควันใครเคยสั่งซื้อชูมือขึ้นครับนายไม่จับเพราะว่าวันนี้กองปราบมาจับเกลี้ยงแล้วนอกจากขายแล้วนะครับผมยังผสมน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าขายเองด้วยครับพี่คือเอาไว้เป็นของแถมเป็นของ accessory ดึงดูดใจลูกค้าที่มาซื้อนะครับกำไรดีมากครับ3 ปีมีบ้านหลังใหญ่ขับ BM รถหลายคันดูของกลางสิครับตำรวจกองปราบขนขึ้นรถกันแขดเอวเลยครับนับกันทั้งคืนเพราะว่ามันเป็นพันๆชิ้นทั้งบุหรี่ไฟฟ้าทั้งน้ำยาทั้งอุปกรณ์และทุกอย่างที่ยึดมาได้จากบ้านและก็คลังเก็บเยอะจริงๆเพราะว่ามันเป็นคลังใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในหาดใหญ่เลยครับไม่รู้ละครับตำรวจกองปราบกอง6ไปจับมาแล้วจบแล้วครับเจ้านี้เดี๋ยวไปดูรูปแบบการขายที่เจ้าของเขาขายกันนะครับทางเว็บทาง Facebook ของเสียทองคลังสายควันครับ
ขั้นตอนการสั่งซื้อเนี่ยก็คือจะเข้าเนี่ยเว็บ
ไม่ต้องครับ
wape new 1688แล้วก็เข้ามาก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ ที่สั่งซื้อมาแล้วก็
บอกเรื่องบอกราคา
จะบอกเนี่ยครับ นะก็ จะมีให้เลือกเนี่ยเหมือนเป็นน้ำยาเป็นตัว หัวใช่ไหมหัวก็อยู่ที่ แล้วแต่คน ที่เป็นเขาเรียกว่าดูดแล้วทิ้งอะไรเงี้ยครับเนี่ยอันนี้ก็360ซึ่งเรา ตรวจยึดเนี่ยเยอะแล้วก็วิธีการก็คือจะส่งผ่านเคอรี่บ้างหรือว่าขนส่งนี่คือ
บัญชี
เลขบัญชี ครับที่มีการให้ชำระเงินชื่อนายวโรดมครับก็เป็นพี่น้องกันนะครับ ในการจำหน่ายนะครับก็จะเป็นชื่อบัญชี นะครับการเข้าถึงง่ายครับ ในออนไลน์เด็ก ก็ได้นะครับ ทำการสืบทราบมาครับก็เข้าจับกลุ่ม ประมาณนี้ครับ
ส่วนนี้ก็เป็นฉากหลังการผลิตน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าที่เจ้าของทำขึ้นมาขายเองนะครับให้เจ้าของสาธิตให้ดูแค่สาธิตนะครับว่าทำยังไงไม่ต้องรู้ส่วนผสมเอาแค่พอรู้เดี๋ยวมีคนเลียนแบบอีกเอาแค่ภาพเบลอๆนะครับอย่าเห็นหมด
เอาลองดูก่อน
เอาขั้นแรกเราทำยังไงครับขั้นแรก เขาเรียกอะไรนั่นนี่
ผมไม่รู้ปริมาณนะผมทำ
ไม่ใส่ให้พอครบส่วนผสมแล้วก็มาบรรจุครับ
ประมาณเดี๋ยวเราก็ว่ากันใส่ประมาณนี้ก่อนลองดู ประมาณนี้ก่อนสมมตินะสมมติไว้ก่อน
สมมติ
คือทุกอย่างมันต้องตวงกับไอ้นู้นใช่ไหมไอ้ตัว วัดไหม
ตวง
ใช่ไหมเอาแล้วก็ใส่ตัว นี่ตัว PG คือสกัดจาก ไผ่
แล้วก็
ไผ่ ตั้งก่อน
PG แล้วก็ NG ใช่ไหม
อันนั้นตัวอะไรน้ำเชื่อมเหรอ
ไม่ครับมันเป็นสกัดจากธรรมชาติ
ธรรมชาติเหมือนกัน
ครับจากต้นไม้ ผมก็เคยถามจำไม่ได้เหมือนกันแต่จำได้อันนี้ไผ่
อ๋อที่เราเขียนตั้งไว้คือเป็นสัญลักษณ์ที่ว่าตัวนี้
ใช่เพราะมันใส่เหมือนกันเนี่ย
โอเคก็ต่อเลย
อ๋อใส่เชื่อ อ๋อนี่ VG อันนี้แตงโม นี่สารความเย็น
นี่คืออะไร
อันนั้นคืออะไรครับอธิบายด้วย
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้น่าจะเป็นนิโคติน
เดี๋ยวตั้งนี่ก่อน ลองดูว่าจะดูมันใส่อะไรบ้าง
ก็ ไม่มีแล้ว แล้วก็มีพวก ผงหวานเนี่ยมันต้องละลายน้ำ
อันนั้นคืออะไรครับอธิบายหน่อย
อันนี้ตัวความเย็น ให้ความเย็น
ให้ความ
แต่มันเป็นผงเราต้องละลาย
สมมติใส่แล้วสมมติใส่แล้ว สมมติใส่แล้ว
อันนี้ตัวให้ความหวาน
ร้อยความหวานโอเคสมมติใส่แล้วโอเคเรียบร้อย
แค่นี้ครับ
แล้วก็เราบรรจุยังไงครับเราบรรจุ
เทใส่นี่เลยใช่ไหม
เทใส่นี่
ใส่ขวด
บรรจุ
ไม่อ้อบรรจุเลยบรรจุเลยครับนี่สมมติเราใส่ครบแล้วแล้วก็บรรจุเลยครับ บรรจุเสร็จแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์เลยใช่ไหมครับ
ครับ
นี่เราขายขวดเท่าไหร่
อันนี้ครับ
ครับ
อันนี้150
ต้นทุนประมาณเท่าไหร่ได้
มันกะยากครับพี่
ประมาณ สมมติว่าแกลลอนหนึ่งผสมได้กี่ขวด
กะยากเลยตอนนี้ ถ้าประมาณก็110
110 ขวด
ประมาณไม่ประมาณ110 บาทต้นทุน
อ๋อ110 บาท
ต่อขวดอะ
ติดสติ๊กเกอร์ นี่เราทำมานานยัง
อันนี้อ่ะพี่ เริ่มทำ2 ปีได้ครับ คือตอนหลังไม่ได้ทำเพราะขายไม่ได้
อืม
แต่ของมันเหลือก็ไว้ไม่รู้เสียมั้งว่ามีบูดมั้งว่ามันต้องมีเพราะมันมีหมด
เป็นไงครับ เห็นหรือยังครับที่มาของบุหรี่ไฟฟ้า และก็น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าที่ดูดกันอยู่ ที่บอกว่านำเข้ามาจากต่างประเทศ นี่ไงครับ เทผสมให้ดูเลย ผลิตกันอยู่ในซอย 30 เพชรเกษมหาดใหญ่นี่เอง เลงเหอ เธอเหอ ไม่ได้มาจากอเมริกาประเทศไหนที่เทใส่ขวดกันที่หาดใหญ่นี้ ว่าไงจะเอากลิ่นไหนดีนี่มีหมดจะรสไทยๆตั้งใบเตยหนุ่มสายไหมมะพร้าวกะทิแตงโม หรือจะกินโอ้รสหน่อยก็ blackcurrant ไหมหรือกลิ่นชูครีม หรือว่าคัสตาร์ดดี หรือว่าจะเอากลิ่นผลไม้สตรอเบอรี่ก็มีนะองุ่นแอปเปิ้ลเอายังไงดีคะแต่ว่าจะสั่งทางเสี่ยทองคลังสายควันน่ะจบแล้วนะครับ เพราะว่าตำรวจกองปราบกองกำกับการ 6 บุกจับแล้วไม่มีแล้วไม่ขายแล้ว ไม่รู้ละครับ ใครรู้ไม่รู้แต่ถ้ากองปราบรู้นี่จับหมด
อ๋อ